สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเลือกกิ่งเหรอ เรียกเป็นกิ่งหรือเรียกเป็นเถาดีเนาะ ขจรนะคะ เอาไปชำนะคะ ตัดมาแล้ว จะตัดประมาณนี้นะคะ เลือกลำต้นที่สีน้ำตาลอ่อนๆน่ะ สีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็ตัดมาประมาณนี้ จะไปชำไว้ปลูกปีหน้านะคะ เลือกตัดเอาที่เลื้อยๆกับพื้นดินเนี่ยค่ะ เลือกเอาแล้วก็ตัดไปชำเขา เดือนตอนนี้เดือน9ใช่ไหมคะ เดือน9วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย16แล้วนะคะ ก็กลางเดือนแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วเราก็จะชำเขาไว้เสร็จแล้วก็ รากเขาออกนะคะ เขาจะได้สู้หนาวได้แข็งแรงค่ะ ถ้าเราไปชำช่วง เดือน11หรืออะไรอย่างเงี้ย รากเขาเดินยังไม่ดี เขาจะ ตอนอากาศหนาวจัดๆเดือนมกรากุมภาเนี่ย เขาจะสู้หนาวไม่ค่อยได้นะคะ ต้องชำไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เดี๋ยวเราตัดไปชำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชำกิ่งขจรกันนะ ใช้ดินปลูกไอ้ดินเพาะนะคะ ดินเพาะเขาจะ เบาๆใช่ไหมร่วนๆเนี่ย แล้วก็เนี่ยกิ่งขจรของเรา กิ่งขจรของเราที่ตัดมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะชำแล้วก็ ใส่ไว้ในลังโฟมแล้วก็ปิดถุงแบบควบแน่นกันนะคะ ให้เขารากออกเร็วๆ เราจะใช้ กระถางละ2กิ่งนะคะ2กิ่ง กิ่งสีน้ำตาลประมาณนี้จะดีนะคะถ้ากิ่งเขียวๆอย่างเงี้ยมันจะอ่อนไปหน่อย อันนี้จะอ่อนไปหน่อยนะคะ ถ้าสีน้ำตาลอย่างเงี้ยจะดี เขากำลังเขาเรียกว่าอะไร เป็นช่วงเจริญวัย <laughs> เจริญวัย ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปอย่างเงี้ยถ้าเขียวๆอย่างเงี้ยจะอ่อนไปบางทีชำก็อาจจะไม่ติดนะคะ วันนี้จะใส่กระถางละ2ต้นอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะกลบดินประมาณตรงข้อใต้ข้อใบตรงเนี้ยนะคะ รากเขาจะออกมาดี ถ้ามันยาวไปนะคะ ถ้ามันยาวกระถางเราแค่นี้ใช่ไหม กระถางเราแค่นี้ใช่ไหมคะถ้ามันยาวอ่ะ มันจะยาวไปสำหรับกระถางเราก็ตัดออกนิดหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป ให้อยู่ตรงโคนใบเขาพอดีอะค่ะ โคนใบอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันจะมีรากออกมา เนี่ย อันนี้ที่เขาเลื้อยกับดินเขาจะมีรากออกอย่างเงี้ย แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรดน้ำเขานะคะ เสร็จแล้ว เราจะผูกควบแน่นไว้อย่างเงี้ยนะคะ ไว้ร่มๆแบบเนี้ย ไว้แบบเนี้ยนะคะ ให้เขาอยู่ร่มๆ อันนี้เอาไว้ใต้ร่มเนี้ย เวลาช่วงบ่ายมาก็จะมีร่มของต้นฝรั่งบังแดดให้เขา จะไม่วางไว้ให้โดนแดดแรงๆนะคะ ทุก3วันเราจะมาเปิดถุงให้ระบายอากาศออก แล้วก็เปิดไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็อะไรนะคะ แล้วก็ปิดเหมือนเดิมแบบนี้ จนกว่ารากเขาจะเดิน หมายถึงว่ารากจะออกจากก้านแล้วก็สังเกตได้ง่ายๆ ถ้ารากออกนะ เวลาเรายกกระถางใช่ไหมคะ ดูที่ก้นกระถางจะมีรากเขาโผล่ออกมา อย่างนั้นแปลว่าต้นเขาแข็งแรงค่ะ แล้วเราถึงจะเอาพลาสติกที่คลุมควบแน่นออกได้นะคะ ไว้มาติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ